ค่ะ สวัสดีค่ะ สุรินทาเนื่องมัจฉานะคะชื่อจริงของย้ายเด้อต้องเอิ้นย้ายแล้วรุ่นนี้ต้องเป็นรุ่นหลานรุ่นเลนแล้วก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการแต่ก่อนนี่แล้วก็ท่านคณะกรรมการคุณครูทุกท่านเนาะ อาจจะเพราะว่าจบไปหลายปีแล้วบ่หลายปีใช่ไหมตอนนี้ได้50 ปีมันก็อาจจะลืม ที่จำได้แม่นก็คือครูเอกับครูอุดสองคนนะคะ อาจารย์เพิ่นก็อาจจะ เปลี่ยนไปหลายๆแล้วหลายคณะแล้วนะคะ ตะกี้หูแต่ว่ากศนเนาะ บานี่ อะไรนะกสรสิสกรนั่นใช่ปะ อันนี้ก็คือแม่แตนเด้อค่ะแม่แต๋นใจเกินแสน YouTube เด้อ YouTube แล้วก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะเพราะว่าจะเป็นสาระเกี่ยวกับการเกษตรส่วนมากสิไปเฮ็ดไร่เฮ็ดอ้อยเฮ็ดนาเฮ็ดปลูกผักจังซี่แม่แตนก็สิลงจังซี่แหละส่วนมากสิลงกลุ่มจังซี่ เพิ่นเป็นแฟนคลับกรุงเทพเพิ่นสิสอบเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นขึ้นฮอดบ้านเพิ่นเป็นคนอีสานบ้านเฮาเด้เพิ่นไปหากินอยู่กรุงเทพนะคะ แล้วก็โครงการนี้ก็ ของอาจารย์ที่ได้ก็สิดีได้นี่สกรย่อมาจากอะไรคะอาจารย์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อ๋อค่ะกับพึ่งเขาจะได้ยินคือกันมื้อนี้แหละค่ะไม่ไหม้หมาดๆเลย นะคะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะเพจแม่แต๋นใจเกินแสนค่ะเป็นแม่ของ น้องแอนอรดีนะคะ ถ้าเข้าไป จะเห็นส่วนมากนะคะ แล้วที่นี่ แม่ก็บ่มีหยังหลายดอกก็คือสิมาบอกให้ฟังว่าการเฮาที่เฮาปลูกผัก แต่ว่ามื้อนี้แม่เบิ่งแล้วลูกๆเป็นแพงจังไดบุแพงมือจังไดบุ ขอเสียงปรบมือดังๆแน่เอา1 2 3 4 5จะคนนี่อะขอเสียงปรบมือดังๆให้หน่อยให้คณะอาจารย์เบิ่งแน่ อุ้ย โอ้ยบ่ได้นั่งกันอยู่เอาโต๊ะสามเทื่อนะคะเอาพร้อมกัน อ๋อ อาจารย์มุเจ้าบ่เอาแนวกินให้ลูกคอยบอก
เอ้ยมาเบิ่ง ลูกศิษย์แม่แตนใจเกินแสนนะจ้ามื้อนี้
เอา ขอเสียงดังๆค่ะ เอาปรบมือสามครั้งค่ะ
วันนี้ป้าแตนใจเกินแสนและซอยกุ้งพาเลาะซ้ำสูงมาเป็นวิทยากร
นั่นดีเอาสองครั้งค่ะ สองครั้งค่ะ
ให้ส
หนึ่งครั้งค่ะ
กรจ้ะ หรือกศนเก่าของอำเภอซ้ำสูงนี่แหละจ้ะเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงการปลูก
โอ้ยเก่งค่ะขอบคุณค่ะ โอเคก็ได้เลยลูกอาจจะเป็นแบบจะง่วงนอนอยู่นะคะมันเศร้าอยู่เศร้าสำหรับเด็กน้อยเด้ซุมือนี่เขาตื่นสวยเด้ค่ะ
ผักปลอดภัยจากสารพิษจ้ะ มาเบิ่งวิทยากรจ้ะ
คือเขาจะตื่นเที่ยงหูอยู่ว่าเด็กน้อยนะเขาจะเล่นแบบเนี่ยเล่นโทรศัพท์กัน แล้วที่นี่ บ่มีหยังหลายดอกก็คืออยากให้มาบอกว่า โตซ้ำเนี่ยก็สามารถเฮ็ดให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่เขาน่ะ ซอยลดรายจ่ายรายได้ของเพิ่นได้ก็คือผักนี่แหละ สมมุติว่า สมมติว่า มีต้นผักอีตู้อ่ะเขาปลูกผักอีตู้ไว้เนี่ย ย้ายเขาปลูกไว้ สี่ห้าต้นเนี่ย มันคืองามแท้ว่ะ เพิ่นก็สิบอกว่าไปขายให้แน่เพิ่นก็บ่กล้าว่าเด้ อย่าอายทำกินเด้อลูกเด้อแม่สิบอกให้ ไม่ต้องอาย แม่นสิเฮามีบันไดเฮาก็บ่ต้องอายการทำกินทำมาหากิน เฮาสิตัด ผักเนี่ยเฮาไปขายก็เป็นเฮามีพี่น้องเฮาเอิ้นบ่แม่ใหญ่แม่ป้า
ขอบคุณคณะคุณครูส
ได้ 5 บาท
ก
10 บาทนี่ก็ได้ค่า
รอจากกศนเดิมอำเภอซำสูง ที่ให้เกียรติเชิญแม่แต๋นใจเกินแสนและซอยกุ้งพาเลาะซำสูง มาเป็นวิทยากร ให้ความรู้รุ่นลูกๆ ในการปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้หน่อไม้อยู่นะ